Of love and broken hearts, that's all you left me with from the start. Made of love and broken hearts, that's all you left me with from the start.
เอ อ๋อถ้าฉันมันไม่ดีทิ้งไปได้เลยเธอมีทางเลือกที่ดีกว่านี้ก็ไปได้เลยไม่ต้องมาทนกับฉันมันไม่จำเป็นเลยเอยฉันสัญญาว่าจะไม่ทิ้งเธอแต่ไม่มีวันไหนที่ไม่คิดถึงเธอคนแบบฉันเธอคงไม่เคยเจอ
เอ้ยฉันไม่เคยดีสำหรับใคร แต่ว่าฉันไม่เคยเล่นกับไฟเดี๋ยวโปรดเธออย่ามาเล่นกับใจ บอกรักเธอตอนนี้คงสายไป อยากให้เธอเป็นคนสุดท้ายของหัวใจ แต่หลายครั้งฉันก็พลาดไปเธอได้เลือกที่จะจากฉันไป ในคืนที่มืดอยากให้เธอมาเป็นแสงไฟบนเธอสว่างกว่าดาวดวงใดแต่ว่าฉันทำเธอเจ็บที่ใจ อ๋อแรกๆก็หวานไม่นานก็ขม ถึงฉันไม่มีแต่เธอยังทน ขอโทษเพราะฉันมันจนแต่เธอกลับทำมันฉันมันไม่ใช่คนเอก็เนี่ยพี่ทู you know it ถ้าฉันมันไม่ดีทิ้งไปได้เลยเธอมีทางเลือกที่ดีกว่านี้ก็ไปได้เลยไม่ต้องมาทนกับฉันมันไม่จำเป็นเลยเอยฉันสัญญาว่าจะไม่ทิ้งเธอแต่ไม่มีวันไหนที่ไม่คิดถึงเธอคนแบบฉันเธอคงไม่เคยเจอ
ไม่แปลกที่ฉันมันไม่มีความรู้สึกว่าฉันระบายมันลงไปกับเพลงฉันใช้เวลาทั้งหมดที่มีตอนนี้ก็เพื่อหิวใจตัวเองไม่โทษเธอเลยว่าฉันเป็นคนที่ทำมันพังก็ได้แต่ถามตัวเองว่าฉันดีพอหรือยังฉันต้องขอโทษอีกครั้งที่ฉันยังดีไม่พอเอ P T W O 2ถ้าฉันมันไม่ดีทิ้งไปได้เลยเธอมีทางเลือกที่ดีกว่านี้ก็ไปได้เลยไม่ต้องมาทนกับฉันมันไม่จำเป็นเลยเอยฉันสัญญาว่าจะไม่ทิ้งเธอแต่ไม่มีวันไหนที่ไม่คิดถึงเธอคนแบบฉันเธอคงไม่เคยเจอ
Left me with it from the start. Two-faced love, you played your part, and now I see that you it tears me apart.